ทำไมคุณเมวรินทำไมเขาจะต้องมาเรียนกับคุณเมวรินด้วยคะในคอร์สนี้ค่ะ
เพราะว่าคุณเมวรินเป็นผู้ที่มี
มี
คุณวุฒิ
คุณพูดอะไรคะ
ไม่ค่ะ มีวัยวุฒิ
มีไว้เยอะ <laughs> หลักสี่แล้วนะคะช่วงนี้
หลักหลักสี่แล้ว มิ้มอยู่ในวงการการเงินน่ะมา ยี่สิบ ปี
อืม
อย่างที่เคยเล่าให้ฟัง
อืม
แล้วก็อยู่ในวงการการตลาดมา
อืม
หลายปี ณ ปัจจุบันน่ะ มิ้มได้ทำงาน สอง มิติ
อืม ก็คือมิติอะไรบ้างคะ
มิติที่สามกับมิติที่สี่
ว่าแล้วจะต้องมีแบบมุกตลกอย่างเงี้ย
ทั้งมิติของนักการเงินที่เข้าใจว่า
อืม
เอ่อ งานในสายของเรา
อืม
การอธิบายหรือว่าการที่เราอยากจะเผยแพร่ให้ประโยชน์
อืม อืม
กับคนกับลูกค้าเนี่ยคืออะไร
อืม อืม ข้อมูลเบื้องลึกอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่
อืม
กับอีกมิติหนึ่งก็คือ แต่สิ่งที่ลูกค้าอยากเสพ
อืม
หรือสิ่งที่ลูกค้าเต็มใจที่จะเสพมัน
อืม เต็มใจที่จะหยุดดูแล้วอืมอืม
เต็มใจที่จะหยุดดูด้วยนะคือไม่ใช่ว่าเรา เราส่งอะไรไปที่เราคิดว่าดี แล้วทุกคนเขาจะรับสนใจ
อืม อืม อืม
หรือว่าจะแบบเข้าใจมันทั้งหมด
จริง เพราะว่าเรื่องการเงินบางทีไถฟีดไปเจอนี่แบบ โอ๊ยทำไมมันดูน่าเบื่ออย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อืม
แต่จริงๆถ้าเกิดว่าสังเกตอะค่ะ ตอนนี้นักการเงินหลายคนก็
อืม
ปรับตัว
อืม
เป็น เป็นอินฟูเหรอ เป็นตลกไม่ใช่
เป็นตลก
ต้องบอกว่า หรืออาจารย์มิ้มเองก็ตามค่ะ คือทุกคนน่ะจะมี
อืม
character ดังนั้นเราเป็นนักการเงินก็จริง
อืม
แต่ว่าการที่เราจะเผยแพร่ตัวเราเองออกไปอ่ะ
อืม
มันคือการเอานิสัยของเราเนี่ยแหละ
อืม อืม
ให้ทุกคนได้สัมผัส
อืม
แต่การที่เราจะทำให้เราเนี่ยคุ้นเคยกับกล้องหรือวิดีโอหรือโซเชียล
อืม
จนทำให้เราถ่ายทอดที่เป็นตัวเองจริงๆอ่ะ
อืม อืม
มิมว่าตรงนี้ต่างหากที่ที่มันเป็นแบบด่านที่ยากสำหรับหลายๆคน
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า
จริง
เอ่อ มาเรียนในคอร์สของมิมเราเข้าใจกัน
อืม ในคอร์สก็มีว่าแบบเป็นคน character แบบนี้ควรจะนำเสนอในรูปแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากรู้ก็ต้องมาลงคอร์สนี้เลยนะจ๊ะอืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิด เอ่อ ไม่อยากออกกล้อง
อืม
ก็มีเทคนิคเหมือนกัน
ใช่ กลัวการออกกล้องยังเขินๆอยู่อะไรอย่างงี้ปรึกษาพี่มิ้มได้ในคอร์สนี้เลย เพราะว่าเรามีอะไรคะ
ได้เลย มี consult หนึ่งชั่วโมง
เลิศมาก
ยังไม่จบแค่นั้นค่ะ เรามีโปรโมชั่นพิเศษ
อุ๊ย อะไรคะ รีบบอกเลย
ปกติเราจะให้แค่ consult หนึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะแต่ว่าสำหรับใครที่เห็นคลิปนี้
อือหือค่ะ
เราก็จะมีในเรื่องของคิดคอนเทนต์ให้ด้วย
อื
ที่เหมาะกับคุณ
ม
ห้า คอนเทนต์ และ
อืม
ทำกราฟิกให้ด้วย
นี่แน่
ห้า กราฟิก
คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วค่ะ
คุ้มมาก
ถ้าใครเห็นคลิปนี้นะคะ แล้วก็แคปจอคลิปนี้นะคะ แคปจอไปเลยได้รับส่วนลดสิทธิพิเศษตรงนี้ไปเลยนะคะ
ใช่แล้ว แล้วก็เจอกันในคอร์สนะคะ